สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้ตอนนี้เราอยู่ที่ zen hotel จังหวัด จังหวัดยโสธรนะฮะบ้านป่าหม่ำโอเคตอนนี้เราก็จะเข้าโรงแรมละเดี๋ยวให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศนะครับโรงแรมของ zen hotel จังหวัดยโสธรนี่ลานจอดรถกว้างขวางมีสองสองฝั่งฮะโอเคเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศของ zen hotel ตอนนี้เราอยู่ zen hotel ไอโซนที่สองโซนหนึ่งก็อยู่ด้านหน้าติดถนนนะฮะตอนนี้เราอยู่โซนที่สองนะฮะโซนที่สองเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆดูบรรยากาศห้องหน่อยบรรยากาศของห้องครับผมโอเคตอนนี้เราอยู่ที่ zen hotel นะครับจังหวัดยโสธรให้เพื่อนๆดูบรรยากาศของโรงแรมหน่อยนะฮะก็กระทัดรัดดีนะฮะเห็นเราอยู่ตรงประตูเราอยู่ตรงประตูมองไปข้างหน้ามุมนี้ก็จะเป็นเตียงเตียงเดี่ยวนะฮะประดับด้วยรูปภาพหนึ่งรูปโซนแอร์แล้วก็มีม่านเนาะจุดระเบียงนะครับจุดระเบียงของโรงแรมของห้องโซนทีวีกระจกก็ดูสวยอยู่นะ background สีขาวเรามาดูมีอะไรบ้างก็มีตู้เย็นปิกนิกนะฮะก็มีแก้วกาแฟแก้วน้ำมีชกครับนะครับกาต้มน้ำร้อนเออแล้วก็มีน้ำเปล่านะครับที่โรงแรมใส่ไว้ให้โอเคครับป๋าจอร์จอินดี้รีวิวให้เพื่อนๆดูฮะช่วงมาพักโรงแรมห้ามสูบบุหรี่โอเคก็เป็นอะไรที่ก็ดูดีอยู่นะโอเคลองเปิดไฟดูหน่อยไหนเปิดยังไงป้าบโอ้โหนี่ไฟโอเคโซนทีวีนี่ก็แขวนผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับแขวนผ้าเรียบร้อยแล้วนี่ก็เป็นโซนของประตูเมื่อกี้เราอยู่ห้องหนึ่งศูนย์สี่เห็นบรรยากาศประตูราวแขวนผ้าก็แบบเบสิกนี่เป็นอะไรเป็นตู้ชั้นอืมตู้ชั้นกฎระเบียบ background ของโรงแรมทั่วไปโอเคอ่ะอีกมุมหนึ่งก็เดี๋ยวเราเปิดไฟโอเคอันนี้ก็โคมโคมไฟเนาะอ่ะแบบบรรยากาศเนาะโอเค อ่ะเดี๋ยวอีกมุมหนึ่งคือห้องน้ำ มาพักโรงแรมก็ต้องดูว่าห้องน้ำมันสุดยอด มันเป็น ห้องน้ำปลดทุกข์หรืออาบน้ำมันมันมันดีไซน์แบบไหนแต่ละที่นะโรงแรมโอเค โอเคเราส่องมาที่ห้องน้ำนี่ มุมห้องน้ำ ประตูเนาะเชื่อม โอเคครับเราเดินมาก็จะเจอซิงค์น้ำซิงค์น้ำ กระจก โอเค ก็ห้าง โอเคนี่ก็ชักโครกเนาะก็จะมีมุม ของ มีถังขยะ ก็ ผ้าเช็ดตัวสองผืน ตรงนี้จะเป็นมุม อาบน้ำดูอุปกรณ์ของโรงแรมก่อนนะข้างในมีอะไรบ้าง โอเคมีมีสบู่วางมุมไว้ แก้วสองใบก็เช็ดหน้าผ้าเช็ดหน้า ทิชชู่หนึ่ง โอเคนี้ โรงแรมก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็เราก็จะต้องมาจัดวางที่ที่ที่ เช็ดเท้าออกจากห้องน้ำ โอเค ฝาผนัง พื้นกัน ที่เป็นมุมกระจกกระจกจริงๆแล้วก็แค่กั้นครึ่งเดียวเอง ไม่มีสวิงบานเนาะกั้นครึ่งเดียว โอเค มาดูในอุปกรณ์ของ ห้องน้ำบ้างมีอะไรบ้าง เอออันนี้ก็จะเป็น ครีมนวดผม สีเหลือง ตรงนี้จะเป็นอะไรสบู่เนาะโอเค โอเค ก็ เครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะฝักบัว ก็เปิด รูปแบบของ กระเบื้อง จะเป็นลาย ตัดกัน เป็น แนวอย่างนี้เลย ลงมาที่ ตรง ท่อระบาย โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกมุมหนึ่งฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปมุมของ ระเบียงเนาะนี่มาก เราอยู่ชั้นหนึ่ง ก็จะเจอที่อาจจะเจอลานจอดรถวันนี้อยู่ชั้นหนึ่ง ลานจอดรถ อืมก็ดูสะอาดดี ใหม่อยู่ฮะเซนโฮเทล ยโสธรอ่านี่เป็นม่าน ม่านก็จะมีสองชั้นชั้นหนึ่งก็จะเป็น ม่านบางสีขาวอีกชั้นก็จะเป็นม่าน อย่างหนาโอเคเดี๋ยวเราเปิดให้เพื่อนๆดูบรรยากาศหน่อย โอเคอ่ะเปิดปื๊ดปื๊ดปื๊ด ก็ใช้ตัว สวิง โอเค ไหลซ้ายไหลขวาโอเคเราก็จะเจอ ลานจอดรถเลยข้างล่างอ่ะจะมี เอ่อตรง เปิดโอเค มุมเป็นยังไงเนาะโอเค มุม มืดเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามีไฟมาเนาะ มุมไฟ มีไหม มุมไฟอ๋อไม่มี โอเค ก็จะ กั้นด้วย แนวของสวนต้นไม้ แนวสวนต้นไม้ ลานจอดรถระเบียงกว้างเลยนะ เขียวบุหรี่ด้วย ระเบียงกว้างเลยนะ โอเค มองบรรยากาศของโรงแรมเราอยู่ชั้นหนึ่ง โรงแรมเซนโฮเทลจังหวัดยโสธร บรรยากาศของลานจอดรถกว้างนะ เพื่อนๆมาได้เลย คิดว่า เป็นโรงแรมที่ใหม่นะฮะ ราคาก็ไม่แพง โอเค เอาแบบหลายๆมุมเนาะอันนี้เราอยู่ข้างนอกระเบียงข้างนอก เราถ่ายไปที่ ตรงเคาน์เตอร์ทีวีโอเค แล้วเราก็ถ่ายไปที่ตรงมุมประตูทางเข้าแล้วก็มีที่แขวนผ้าแล้วเราก็ถ่ายไปที่เตียง เตียงบรรยากาศ นะฮะ ก็โอเคมีปลั๊กไฟ สีดำๆปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟโคมไฟ ปลั๊กไฟ นั่งทำงาน เก้าอี้ก็โอเค เป็นไฮไลท์ที่ดู ธรรมชาติ สวยงามของโรงแรม background ที่ก่อตั้งไว้ก็ถือว่าได้ดีมาก มาก ดูตอนปิดม่าน โอเคตอนปิดม่าน ปลดล็อกปึ๊บ ฝั่งฝั่งเอาฝั่งขวาโอเคฝั่งซ้ายปึ๊บ เราก็ดึงม่านปึ๊บ ดึงหนึ่ง โอเคอีกตัวดึงสอง โอเคนี่ background เต็มๆของการปิดม่านละ ไปในมุมของ ม่าน ม่านหน้าต่าง มุมของเตียงนอน โอเคภาพกว้างๆโอเครีวิวจากป๋าจอห์นดี้ตอนนี้อยู่ที่ จอห์นดี้ตอนนี้เราอยู่ที่เซนโฮเทล ครับจังหวัดยโสธร ให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศ นะครับการมาเช่ามาพักโรงแรมเพื่อเป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆที่จะปรับปรุงห้องตกแต่งห้อง สวยงาม นะครับแบบให้มันดูเรียบง่าย เออ แบบแบบ ใช้คอนเซ็ปต์โรงแรมเป็น background ก็ ถ่ายมุมมิติของโรงแรมให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับจากป๋าจอร์จอินดี้ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยขอบคุณครับอ้าย